สวัสดีครับผม meengamer นะครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่ร้อยเก้า Shop X นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแจก ยามาฮ่าฟินตามที่ทุกคนเรียกร้องมาเลยนะครับผมก็เม้นมานานแล้วแหละนะครับคนที่อยากได้นะครับแล้วก็อาจจะทุกคนด้วยนะครับที่อยากได้นะครับก็ วันนี้ผมทำมาแจกแล้วนะครับอ่าก็ไปรีวิวกันเลยนะครับผมโอเค
Five minutes later.
ก็ผมคาดว่ามือถือน่าจะเล่นได้นะครับถ้าเกิดเล่นไม่ได้ก็เอ่อบอกกันมาได้นะผมจะลองแก้ดูนะครับ แต่ผมว่ายังไงมือถือมันก็ต้องเล่นได้แหละอืม ระดับนี้แล้วนะครับผมโอเคมารีวิวกันเลยนะครับ ก็ล้อนะครับเป็นล้อเอ่อเปลี่ยนสีได้นะครับจานเจาะนะครับเบรก ด้วง อ่าของนิชินนะครับผมก็คือ นิชินอ่ะอืม นะครับโอเค แล้วก็ ชุดสีนะครับ เปลี่ยนสีไม่ได้นะอืม แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกุญแจด้วยนะครับแล้วก็จะมีเบรกข้างบนนะครับส่วนบนเข็มไม้ไม่มีนะครับแล้วก็ ไฟหน้าไม่มีไฟเลี้ยวไม่มีนะครับผมน่า ก็ตามนั้นแหละนะครับผมว่ามือถือมันน่าจะเล่นได้แหละนะครับผมโอเค โอ้ย ทำไมมัน ขยับอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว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  อ่ะ โอเคประมาณนี้ นะครับท่อเป็นของ ที เอส เค นะครับผมเป็นท่อย่นเลดนะครับอ่าก็แบบเอาไว้แบบไปเชงกันนะครับผม แล้วก็โอ๊ย มาบังทำไมเนี่ย แล้วก็โช้คก็จะเป็นโช้คของเอ่อ ผมลืมแล้วว่ามันรุ่นอะไรอ่ะแต่ว่าในหัวมันยังคิดออกอยู่นะแต่ว่าลืมชื่อรุ่นอ่ะเออ ก็เอาเป็นว่าแบบโช้คแบบ สายเชงอ่ะอืม ก็ประมาณนั้นแหละครับโอเค แล้วก็ เอออาร์มนะครับเดี๋ยวนะ อาร์มเป็นอาร์มเดิมนะครับผมไม่ได้อาร์มย่นนะอืม แล้วก็เครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เดี๋ยวนะ ให้ดูมุมนี้ก่อน นี่นะครับผมนี่เครื่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเออก็จะมีเรือนข้างในอะไรด้วยนะครับข้างในเนี่ยนี่มี สายระบายด้วยนะเดี๋ยวซูมให้ดู แง่ มีพวกสายระบายด้วยนะครับแล้วก็มีพวกหัวเทียนพวกอะไรด้วยนะอืม ก็เครื่องก็จัดว่าเด็ดเลยนะครับผม อ่าถ้าขับนะครับ ตรงรุ่นนะครับผมนี่ถ้าขับตรงรุ่นนะ โอเค ก็ตามเดิมนะครับมือถือน่าจะเล่นได้นะครับ เพราะว่าตอนผมทำเนี่ยผมเอ่อ ทำแบบค่อนข้าง ที่จะไม่ละเอียดนะครับเออไม่ไม่ละเอียดเหมือนคันคันที่ผมเคยแจกก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกร้อยยี่สิบห้าหรือว่าอะไรอะนะเออ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมว่ามือถือมันก็คงจะเล่นได้แล้วนะถ้าเล่นไม่ได้ก็เม้นกันมาได้นะครับผมโอเค มาครับสเต็ปอ่า คลิปนี้ผมจะทำเป็น เอาสเต็ปอะไรดีวะ เอาห้าสามแล้วกันนะครับ ช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับ พี่บี้กับเอ่ออะไรวะ พี่แจ็คแป๊บโฮนะครับ เออ แข่งกันนะ ผมยังไม่ได้ไปดูเลย เดี๋ยว จบคลิปนี้เดี๋ยวไปดูละนะครับ <laughs> โอเค ก็เอาสเต็ปลูกห้าสามนะครับผม โอเค วันนี้ไปลองสนามบุรีรัมย์ใหม่ด้วยนะ อ่ะเขาอัปเดตมาใหม่ผมยังไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ ทำไมมันโล่งอย่างวะ อ๋อ ให้เข้าทางนู้นเหรอ อ๋อ นี่ไงข้างในอ่ะ โอเค อ๋อ นี่ทางนี้ โอ้ มีคนกำลังแข่งกันด้วยว่ะทุกคน นี่นะครับผมสนาม เออเป็นสนามที่อ่า พี่บี้กับพี่แจ็คเขาแข่งกันอยู่นะครับ ก็คือบุรีรัมย์พันเมตรนะครับผมน่ากำลังดังเลย โอ้โห วันนี้เรามาลองรถถูกที่จริงๆว่ะ ยามาฮ่าฟินกับอ่าสเต็ปลูกห้าสามแล้วก็บวกกับสนามด้วยนะครับ เออ เจ๋งว่ะ โอเค โอ้โห มีค่าแข่งเยอะ เดี๋ยวเรามีตังค์เท่าไหร่ สามพันเจ็ดนะ ได้อยู่ แข่งกับ อู้ X Max เลย เดี๋ยวเดี๋ยวอยากหา นี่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  อ่ะ เดี๋ยวลอง test กันละกันกด Y นะครับ เอ้าทำไมกด Y ไม่ได้ เอ้าทำไมกด Y ไม่ได้ อ๋อ เขากำลังแข่งกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ลองกดเรื่อยๆดู โอเค คงไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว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 อ่ะ ลองมุมนี้ดิ เออเนี่ยเขาน่าจะแข่งกันเสร็จแล้วมั้ง เอ้า กด Y ไม่ได้วัด อ่า มาแข่งแบบไม่ต้องกดก็ได้เอ้า เดี๋ยวซ่อนฮัทก่อนนะครับผม โอเค อ้าว วัดไม่ให้สัญญาณอีก โธ่ อ่ะ แข่งคนเดียวละ <laughs> โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป สเต็ปห้าสามเรามาดูกันว่าจะแรงสักแค่ไหนกันเชียว สองร้อยฮะ อันนี้ อันนี้กี่เมตรวะเมื่อกี้ เดี๋ยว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  โอเค อันนี้มันน่าจะสุดพันเมตรพอดีนะครับ เดี๋ยวนะ งงว่ะ เดี๋ยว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  ไม่เคยมา เขาก็อัปเดตมาหลายวันแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่เคยมาลองเลยนะครับ มัวแต่ไปชิงแชมป์เพชรเกษมอยู่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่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  เมื่อกี้มันน่าจะประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ แต่ว่าสุดอีกกลวยอีกที่หนึ่งมันน่าจะพันเมตรพอดี มา เราเทสคนเดียวก็ได้ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะออกตัวพร้อมกับฝั่งตรงข้ามนะครับ ไปไปไป นี่ไง คนอื่นเขาออกยกแต่เราออกหมอบ เอาดิเอาดิ สเต็ปลูกห้าสามครับ โอ้โหเรียบร้อยเข้าเส้นไปแล้วเอ้ยเดี๋ยว มันยังมีสุดอีกเหรอ เอ้า สรุปมันตรงไหนพันแน่เนี่ย โอเคผมว่าน่าจะสุดทางนี้แหละ ไปไปเอาไปเอาไปเอาไป มาโอเคอีกรอบนึง <laughs> โอ้ยผมไม่รู้จริงๆนะ ขอโทษด้วย ผมไม่รู้ว่าพันเมตรนี่มันเอ้ยพันเมตรนี่มันสุดตรงไหนนะ โอเค ผมว่าน่าจะสุดทางนู่นแหละเอา สามสองหนึ่งไป อืมยกทีอืมเฮ้ยท้ายท้าย ท้ายขูดท้ายขูด <laughs> อืม สเต็ปห้าสามครับผมสองร้อยแล้ว สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบโอ้สุดทางพอดีโอ้ โอ้โหสองร้อยห้าสิบครับผมนี่สเต็ปห้าสามแล้วเนี่ยโอ้โหเกินไป สเต็ปห้าสามได้สองร้อยห้าสิบอะครับ ไหนเดี๋ยวลองตอนกลับหน่อยเซ ไหนเอาให้สุดทางไปเลยโอ้ย โอเคมา สามสองหนึ่งไป อืม ยกนิดอืมอืม <laughs> สับยกสับยก มาคราวนี้ขากลับนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีรั้วด้วยเหรอ โอ้ขากลับเขาทำดีนะ แต่ว่าผมขี่ย้อนสอนไปมันน่าจะเร็วกว่านี้นะ <laughs> รู้สึกว่าทางกลับนี่จะอ้อมไกลนิดนึงนะ โอเค มาลองอีกสักรอบเถอะปะ อยากแข่งอ่ะ โอ้อะไรเนี่ย บี เอฟ สี่ร้อยเฮ้ยไม่ใช่ พี ซี เจ หกร้อย เดี๋ยวผมจะลองให้สัญญาณนะ เอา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 เดี๋ยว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  อ่าให้มันตรงๆหน่อย โอ้ย มันจะมีใครเป๊ะกับเราไหมเนี่ยเอา อืม ไปละออกตัวก่อนด้วย เฮ้ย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 ผิดกติกาแล้วเนี่ย <laughs> ไปเลนฝั่งตรงข้ามเลยผิดกติกาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหทำไมสเต็ปห้าสามรถเรามันแรงจังวะ สองร้อยห้าสิบ โอ้โหโคตรแรง มันห้าสามจริงไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันแรงจังเลย ยิงกับหกหกเหรอขอเช็คเพื่อความแน่ใจ มันห้าสามจริงไหมเนี่ย เฮ้ยห้าสามจริงว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราลองหกหกดิ ลูกหกหก โอ้ <laughs> เดี๋ยว ขับแค่นี้ก็ชนโถย โอเค เอ้ จะว่าไปทำไมมันจับเวลาไม่ได้นะเดี๋ยวลองกด Y ดูโอ้ไม่ได้ว่ะมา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  อืมเอาเด้คราวนี้ลูกหกหกนะเว้ย ก็มาดิครับโอ้โห อยู่ท้ายเลย อยู่ท้ายสุดเลย มาโลหกจะได้เท่าไหร่กันเชียว สองร้อยโอ้สองร้อยสองร้อยหกสามสองร้อยหกเก้าโอ้โห เกือบสองร้อยเจ็ดสิบอ่ะตีคร่าวๆสองร้อยเจ็ดสิบแล้วกันนะครับ โอ้โหลูกหกโคตรแรง ต่างกันแค่สิบเองอ่ะ ลูกห้าสามก็สองร้อยห้าละ ลูกหกสองร้อยหกนะครับเฮ้ยไม่ได้ต่างกันแค่สิบดิต่างกันประมาณยี่สิบนะครับเออ โอเคก็ จบกันแค่นี้นะครับผม สำหรับ ยามาฮ่าฟินนะครับที่ทุกคนอยากได้กันนะครับผม ก็ผมทำแจกให้แล้วนะแล้วก็บอกกับลองสนามใหม่เลยครับก็ถือว่ามันดีนะ โอเค ก็คลิปหน้าผมจะมาแจกรถอะไรก็รอติดตามนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมโอเค